ออกรถ Swift วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจ มอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษา และค่าแรงให้ถึง เจ็ด ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี และฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ สอบถามข้อมูลที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เติมเต็มความฝันและความสุขให้คนที่คุณรัก ด้วยแหวนเพชร หนึ่ง กะรัตน้ำร้อย พร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง สิบแปด เค ในราคาเพียง สามหมื่น บาท พร้อมใบเซอร์ระดับโลก จี ไอ เอ และ IGI จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond เพชรแท้ทางเลือกใหม่ พิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม สามพัน บาทนะครับ เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงนะครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ ข่าวประจำ วันอังคารที่ สาม กันยายนครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผ่านพ้นไป นะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นศึกแดงเดือดนะครับ ที่เจอกับลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเราแพ้นะครับ ก็ บรรยากาศต่างๆนะครับ ก็ ใช้คำว่ามันก็จะดูมองมองมนๆหน่อยแหละนะมันก็จะไม่ได้ดู สดชื่นกันเท่าไหร่ แต่ว่าฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละครับนะบางทีก็อ่ะมี ชนะได้มีแพ้ได้นะครับ มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ เราก็ มาวิพากษ์วิจารณ์กัน มาให้กำลังใจกัน อันนี้ก็สุดแล้วแต่แต่ละท่านจะมอง ฟุตบอลนะครับ มองทีมที่เชียร์ในมุมมองแบบไหนก็แล้วกันนะครับ เช่นเดียวกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง ก็เป็นการเปิดใจแหละนะครับ ของทางปีเตอร์ชไมเคิล นะครับ ที่ ได้ พูดคุยนะครับ ในรายการหลังเกมพรีเมียร์ลีกก็จะมีชไมเคิลนะครับ ไมเคิลโอเว่น แล้วก็พอลสโคลซึ่ง สามคนนี้เนี่ยเคยเล่นในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันชไมเคิลก็เปิดใจเลยครับว่า ในเกมเจอกับลิเวอร์พูลเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาไปนั่งข้างๆ หรือว่าใกล้ๆเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนี่แหละนะครับ แล้วเขาก็รู้สึกเศร้ามาก นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ป๋าเนี่ยเคยทำให้กับสโมสรแห่งนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข ระหว่างเราสามคน ซึ่ง อย่างที่ทราบกันนะครับว่าสโคลส์กับโอเว่นก็เคยอยู่ในยุคป๋านะครับ ทุกอย่างที่เราสนุกร่วมกันช่วงเวลาดีๆ การได้นั่งกับป๋าแล้วได้เห็นป๋าต้องมามองมาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่เศร้ามาก นะครับ เพราะว่าป๋าเนี่ยเคยทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมให้กับสโมสรแห่งนี้ นะครับแล้วตอนนี้สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้อยู่ที่สโมสรของเราอีกต่อไปแล้วนะครับสโมสรมีการเปลี่ยนไป มีใครบางคนเข้ามาซึ่งหมายถึง INEOS นะครับมา ทำงานในสโมสรมาจัดการบริหารสโมสร นะครับพวกเขาสนับสนุนผู้จัดการทีมให้เงินผู้จัดการทีมนะครับแต่ว่าตอนนี้สามเกมเราแพ้ไปสอง นะครับ ก็ชไมเคิลก็บอกว่าเขาก็รู้สึกเศร้านะเพราะว่าเขาอยากให้ทีมทีมนี้ทำผลงานได้ดี นะครับตรงนี้เนี่ยก็มองได้มองได้หลายมุมนะครับคือมันอาจจะเหมือนเป็นการไปวิจารณ์เอริกเทนฮากแหละนะครับว่าเอ้ยสมัยยุคป๋าทำได้ดีนะตอนนี้มันเศร้ามากเลยที่มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อีกมุมนึง มันก็เป็นการแสดงความรู้สึกแหละของ อดีตนักเตะซึ่ง ใช้คำว่า ในวันที่นักเตะไม่ใช่นักเตะแล้วนะครับคือเขาไม่ได้ทำงานที่สโมสรอย่างนี้แล้ว เขาไม่ใช่ ผู้เล่นที่ลงเล่นสวมเสื้อ สโมสรลงเตะอีกแล้วเนี่ย เขาก็เป็นเสมือนแฟนบอลคนหนึ่ง ซึ่งในเคสของชไมเคิล เป็นตำนานสโมสรด้วย ผมว่ามันก็ไม่แปลกที่ความรักที่เขามีต่อสโมสรแห่งนี้ นะครับกับสิ่งที่เขาเคย ประสบความสำเร็จมาในอดีตนะมันจะทำให้เขาพูด ความรู้สึกของเขาแบบนี้ออกมานะครับ แต่ว่าอีกมุมนึงก็อาจจะมีมุมมองที่ว่าชไมเคิลพูดออกมาแบบนี้คุณอาจจะไม่เข้าใจโปรเจกต์ระยะยาวเท่าไหร่คุณต้องเคียงข้าง ผู้จัดการทีมอะไรแบบนี้นะครับคืออย่างที่ผมบอกนะมุมมองของแฟนบอลมันก็จะมีสองมุมอะนะมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเชื่อมุมไหนคุณจะมองในมุมไหน นะครับแต่ก็ เข้าใจชไมเคิลนะ ซึ่งชไมเคิลก็อาจจะเป็นตัวแทนแฟนบอลอย่างเราๆหลายภาคส่วนที่อยู่ในยุคป๋า นะครับที่เคยประสบความสำเร็จนะครับที่เคยคว้าแชมป์ต่างๆมากมายมันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้ นะครับก็อยู่ที่แต่ละคนมองก็แล้วกันผมเชื่อว่า แม้ว่าความเห็นของแฟนบอลหลายท่านจะแตกต่างกันเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นบางส่วนก็อยากที่จะให้เทนฮากอยู่ต่อ เป็นเป็นโปรเจกต์ระยะยาวต้องสร้างกันไป นะครับหรือบางท่านก็มองว่ามันต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วเพื่ออยากให้ทีมกลับมาดีขึ้น ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนคือก็อยากให้ภาพเนี่ยนะครับมันออกมาเป็นแบบที่ชไมเคิลบอกนั่นแหละคือทุกคนก็อยากให้เรากลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งใช่ไหมครับ ผมว่าเราอาจจะควบคุมอะไรไม่ได้ community ของดูบอลกับแนทเองหรือว่าแฟนแมนยูไนเต็ดนะครับในบ้านเราทั้งหมดผมเชื่อว่า เราก็มีวิธีที่แตกต่างกันแนวทางที่แตกต่างกันในมุมของเราที่อยากให้ทีมกลับมาประสบความสำเร็จแต่ว่านั่นแหละครับ เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่อยากให้เทนฮากอยู่ต่อไปนานๆเพื่อสร้างทีม นะครับหรือว่าบางกลุ่มที่อยากให้เทนฮากออกไปวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลครับ อยู่ที่สโมสรว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรอยู่ที่ INEOS เลยนะฮะ อ่ะเรื่อง INEOS เดี๋ยวมาพูดถึงกันแน่ๆนะครับแต่ว่า ตอนนี้ มาดูในเรื่องของข่าวซื้อขายซึ่งมีมาฝากกันเล็กน้อยนะครับ อ๋อมันยังมีควันหลงนะครับแม้ว่า ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวไปแล้วก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็มีข่าวคริสเตียนเอริกเซนที่เหลือสัญญาปีเดียว นะครับแล้วก็ด้วยความที่เอริกเซนเนี่ยณตอนนี้คือไม่ใช่ตัวหลักของทีมแล้ว นะครับแล้วก็บวกกับจริงๆก่อนตลาดซื้อขายจะปิดเนี่ยมันก็มีข่าวว่าหลายทีมสนใจเอริกเซนแต่ว่าสุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ และตลาดซื้อขายขาเข้านะครับของลีกอื่นๆที่ไม่ใช่ลีกอังกฤษ นะครับมันก็มีหลายลีกที่ยังไม่ได้ปิดใน ช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับหนึ่งในนั้นก็คือลีกเบลเยียม นะมันก็เลยมีข่าวว่าคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยได้รับการติดต่อได้รับการสนใจนะครับจากอันเดอร์เลชทีมในเบลเยียมแล้วก็ มีสายข่าวนะครับจาก อาร์ ที แอล สื่อเบลเยียมเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเอริกเซนจะไปที่ อันเดอร์เลชนะ นะครับแมนยูไนเต็ดอาจจะจ่ายค่าเหนื่อยให้บางส่วนนะครับอะไรแบบนี้ นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นการย้ายฟรีนะครับก็ว่าไปนะครับผู้สื่อข่าวของสื่อเบลเยียมก็รายงานไป แต่ทีนี้นะครับไม่นานครับสื่ออย่าง Football International นะครับซึ่งเป็นสื่อของประเทศเนเธอร์แลนด์ นะครับก็รายงานเข้ามาว่าอันดับแรกเลยนะครับเอริกเซนจะไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่า สภาวะการเงินของอาแจ็กซ์นะครับกับเรื่องกฎการเงินที่อาแจ็กซ์ยังไม่ได้พร้อมที่จะดึงเอริกเซนไปในเวลานี้นะครับแล้วก็ มาร์ตินชูตส์นะครับซึ่งเป็นเอเย่นของเอริกเซนก็รายงานว่าตัวนักเตะเนี่ยจะยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป อย่างน้อยก็ไปจนถึงตลาดหน้าหนาวนะครับในช่วงเดือนมกราคม คือเอาจริงๆเรื่องเอริกเซนเนี่ย ถามว่าตัวเอริกเซน ถ้าเป็นฟุตบอลของเทนฮากในเวลานี้นะครับแล้วก็รวมถึงถ้าเราดูเรื่องของพลังงาน นะครับ การวิ่งไล่บอลของเอริกเซนคือผมว่าเอริกเซนช่วยเรื่องพลังงานได้น้อยลงไปเรื่อยๆ นะครับถ้าถามถึงว่า เขาอาจจะลงมาเป็นตัวสำรองในบางเกมผมเชื่อว่าเขาทำได้ นะครับแต่จะสลับลงเล่นเป็นตัวจริงเลยผมว่ามันอาจจะยากสำหรับเอริกเซนแล้ว ถ้าสมมติปล่อยเอริกเซนไป นะครับ เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้นักเตะตัวใหม่เข้ามาเนี่ย ในช่วงตลาดเปิดมันก็อาจจะทำได้แต่ขณะเดียวกัน ถ้าสมมติว่าปล่อยเอริกเซนไปในตอนนี้โอ้โหขนาดทีมในแผงมิดฟิลด์เราจะเล็กมากนะครับ ลองนึกภาพว่าเกมเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเทนฮากเปลี่ยนคาเซมิโร่ออก นะครับในสถานการณ์ที่เมสันเมาส์ก็เจ็บคนที่ลงมาแทนคือโทบี้คอลเลเยอร์ซึ่งเป็นกองกลางดาวรุ่ง ฉะนั้น squad ทีมในแผงมิดฟิลด์คือเราเล็กมาก นะครับอย่างน้อยที่สุดคือเก็บเอริกเซนไว้ก่อนในเวลาเนี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ ก็โอเคแหละนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า คือ มุมมองมันก็มีหลายมุมถ้าสมมุติว่าเรา เลือกที่จะเก็บเอริกเซนไว้มันก็มีข้อเสียนะเพราะว่าตลาดหน้าหนาวเนี่ย สมมติว่าจะมีการซื้อเอริกเซนตอนนั้นสัญญาเขาเหลือหกเดือนครับมันจะแทบไม่ได้เลยเลย แทบจะไม่ได้เลยเลย นะครับ หรือถ้าเกิดปล่อยในช่วงจบซีซั่นก็คือย้ายฟรีกันไป แต่ผมว่าสุดท้ายอ่ะ มันอยู่ที่ตัวเอริกเซนเองด้วยครับในเมื่อเขาจะอยู่ต่อ แล้วก็บวกกับ คือแน่นอนว่าเราไม่รู้มันเกี่ยวกับเรื่องของค่าเหนื่อยเรื่องของการเงินของเจ้าตัวหรือเปล่านะครับ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าในช่วงที่เราหาใครมาไม่ได้นะครับอย่างน้อย คริสเตียนช่วยทีมในเวลานี้ในมุมผมนะ มันก็ดีกว่า นะครับทีนี้ถามว่าคือถ้าสมมติว่าปล่อยเอริกเซนไปผมสมมตินะเพราะว่าตลาดของรายลีกก็ยังไม่ปิดสมมุติว่าเฮ้ยมันมีข่าวพลิกล็อกป่ะนะครับสมมติว่าผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานว่าเฮ้ยเอริกเซนย้าย เราไปลองดูตลาด free agent สิ free agent เนี่ยนะครับต้องแจ้งแบบนี้ครับ คือโอเคตลาดมันปิดไปแล้วคุณสามารถเซ็น free agent ได้แบบไม่มีกำหนดนะครับแต่การลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมีระยะเวลาที่กำหนดในการต้องลงทะเบียนให้ทันวันที่สิบสามกันยายนครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการ free agent นักเตะเหล่านี้ครับมันก็มีรายชื่อตามที่ทาง Transfer Market เขาระบุมาแหละอาเดรียนราบิโอ นะครับอังเดรโกเมสอดีตกลางเอเวอร์ตันนะครับ นักเตะอย่างดาวิดคลาเซนกลางของ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเดนิสปราดนะครับอดีตมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ เกอร์เซกรอสคิชเวียกนะครับ กองกลางดีกรีทีมชาติโปแลนด์ มิราเดมเปียนิชนะครับกองกลาง ชาวบอสเนียอย่างเงี้ย นะครับแต่คุณดูนักเตะแต่ละคนที่เป็นฟรีเอเย่นต์น่ะมันไม่ใกล้สามสิบก็สามสิบไปแล้วนะครับ ฉะนั้นถามว่านักเตะเราเนี่ยถ้าต้องมาวิ่งเยอะๆนะครับมาวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ไหวผมว่า เอาจริงทีมหลังบ้านทีมซื้อขายเขาคงจะพยายามประเมินแล้วแหละนะครับว่า มันอาจจะประมาณนี้จริงๆ นะครับเพราะว่าคือได้ดูตาม list เนี่ยคือโอเคนักเตะบางคนน่ะเชิงได้นะครับคลาสมันอาจจะพอเล่น ให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกได้บ้างแต่ถามว่า บอลของเทนฮากนะเวลาเนี่ยมันต้องใช้พลังงานค่อนข้างสูงคือเรายังไม่ได้พูดว่าสมมติเทนฮากไม่อยู่แล้วนะครับจะยังไงนะแต่ณตอนนี้เทนฮากเป็นกุนซือมันก็จะเป็นบอลของเทนฮากก่อน แล้วนักเตะกลุ่มนี้นะครับที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับประมาณนี้ฉะนั้นเอริกเซนก็คงจะอยู่กับทีมต่อไป บางท่านอาจจะถามผมว่าอ้าวก็ถ้านักเตะตัวพวกนี้ไม่ตอบโจทย์แล้วเอริกเซนที่วิ่งไม่ไหวมันตอบโจทย์เหรอ นะครับก็ต้องย้อนไปพูดอีกครั้งว่า เอ่อสุดท้ายเนี่ย ถ้าให้เอริกเซนอยู่ต่อ นะครับ แล้วยอมที่จะไปหามิดฟิลด์ที่มีพลังงานสูงๆอายุน้อยๆในตลาดต่อๆไปอันนี้คือสิ่งที่สโมสรอาจจะมองในมุมแบบนี้มากกว่า นะครับยังอยู่ที่เรื่องราวในแผงมิดฟิลด์ครับซึ่งเราก็ต้องไปพูดถึงคาเซมิโร่กันละแน่นอนว่าคาเซมิโร่ถูกวิจารณ์ค่อนข้างเยอะ นะครับสื่อก็โจมตีเยอะแล้วก็ผมเข้าใจว่าพวกเราแฟนบอล ด้วยความที่มันเป็นเกมเจอลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วก็คาเซมิโร่จ่ายบอลพลาดซึ่งในมุมของผมนะเรื่องระบบสาม หนึ่ง หกในการบิวอัพมันก็มีปัญหาด้วย นะครับแต่ถามว่าคาเซจ่ายบอลพลาดไหมก็จ่ายบอลพลาดจริง สิ่งที่ผมอยากจะสื่อในเรื่องนี้ก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยคาเซมิโร่โดนวิจารณ์หนักมากนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือสื่อ นะครับเจมส์ชักเกอร์ผู้สื่อข่าวจากเทเลกราฟโอ้โหพาดหัวแรงมากนะครับเขาบอกว่า สิ่งที่คาเซมิโร่กระทำนะครับก็คือความผิดพลาดของเขาในเกมแดงเดือดนี่แหละ นะครับความอับอายที่เกิดขึ้นมันจะทำให้เขาเนี่ยนะครับต้องยุติอาชีพค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเลยนะครับอะไรแบบนี้ ซึ่งมันค่อนข้างแรงนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมหลายคนถึงบอกว่าการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคุณจะต้องถูก สื่อนะครับโอ้โหออกมาวิจารณ์นะครับเอาประเด็นของคุณมาเล่นพาดหัวแรงๆนะครับ quote คำพูดของคุณและแฟนบอลก็มาโจมตีคือคุณจะไม่ได้เตะฟุตบอล อย่างสงบนะครับนะครับคุณจะไม่ได้โฟกัสที่เรื่องฟุตบอลอย่างเดียวแหละนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสื่อจะจับจ้อง อยู่ตลอดเวลา นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจสำหรับได้หลายคนที่ ก็อาจจะถูกสื่อโจมตีอย่างต่อเนื่องยกตัวอย่างเช่นนะแฟนๆบ้านเราหลายส่วนอยากจะได้เมสันกรีนวูดกลับมานะครับตอนนี้กรีนวูดเล่นฟุตบอลอย่าง happy ละนะครับไม่ค่อยมีสื่อจับจ้องที่โอลิมปิกมากเลยแม้ว่าจะยิงประตูได้ต่อเนื่องและสื่ออังกฤษก็จะชื่นชมนะครับแต่ว่า นั่นแหละครับคือถ้ากลับมาอยู่ที่ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันจะเจอในสิ่งที่คาเซมิโร่เจอ นะครับ ผมเข้าใจว่าหลายท่านต้องการกลับมานะให้กรีนวูดกลับมานะครับเมื่อกี้พูดถึงกรีนวูดนะ แต่ก็นั่นแหละ ทุกอย่างมันก็มีได้มีเสีย คือ เฉพาะพาดหัวนั่นนะครับคือสิ่งที่ผมว่าผมอยากนำมาเล่าให้กับทุกคนฟัง นะครับเพราะว่า สิ่งที่ดักเกอร์เขียนเนี่ยเขาก็เอาสิ่งที่เนวิลนะครับแกรี่เนวิลคุยกับเพื่อนๆในรายการนี่แหละ เนวิลก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับช่วงอาชีพค้าแข้งของเขาช่วงท้ายๆนะครับประมาณสัก สิบสาม ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยยูไนเต็ดเจอกับเวสต์บรอม นะครับแล้วก็เนวิลเนี่ยลงสนามในช่วงท้ายๆของอาชีพและเรี่ยวแรงแข้งขาอะไรก็ไม่เหมือนเดิม นะครับไอ้ที่สุดเนี่ย สุดท้ายเซอร์อเล็กซ์เปลี่ยนเนวิลออกในช่วงพักครึ่งตอนนั้นเนวิลก็รู้ดีว่าโอเค นะครับมันจะต้องถึงเวลาที่จะต้องจากลากันแล้วเพราะว่าร่างกายเขามันไม่ไหวแล้วนะครับมันก็เลยอาจจะเป็น สาเหตุที่ดักเกอร์พาดหัวแบบนี้แต่ถามว่ามันถึงขนาดที่เกมแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยคาเซมิโร่จะต้อง ยุตินะครับอาชีพค้าแข่งกับแมนยูไนเต็ดแยกทางกันไปแล้วมันอาจจะแรงเกินไปเพียงแต่ว่าสโมสรก็คงจะต้องเรียนรู้นะครับ ที่จะต้องใช้คาเซมิโร่ให้มันเหมาะสมอันนี้ก็ต้องหมายถึงเทนฮากแล้วก็ทีมโค้ชด้วยนะครับ อาจจะใช้ในเกมที่ความเข้มข้นของเกมไม่ได้หนักมาก นะครับแล้วก็ใช้คาเซในแบบที่มันอาจจะทำให้เขาไม่ต้องรับภาระในการจ่ายบอลขึ้นหน้ามากเกินไปเพราะว่าอย่างแอนดี้มิเทนนะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสนะครับจาก The Athletic นะครับก็ไปพูดคุยกับบรรดาเพื่อนผู้สื่อข่าวใน Talk of the Devils นะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่มิเทนเขาเล่าให้ฟังว่าคาเซมิโร่เนี่ยไม่ค่อย happy กับแท็กติกของยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งมันคือ สามหนึ่งหก overload นี่แหละนะครับจะสาม สองแต่ส่วนมากจะเป็น สามหนึ่งหก ด้วยซ้ำนะครับจากจังหวะ overload ขึ้นข้างบน ทีนี้การที่คาเซมิโร่ต้องมายืนเป็นเบอร์หนึ่ง หนึ่งคนเดียวอ่ะสาม หนึ่ง หก หนึ่งที่เป็นกลางตัวต่ำคนเดียวเนี่ย นะครับคาเซมิโร่บอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นการเปิดเผยจุดอ่อนของเขามากจนเกินไป คาเซมิโร่เป็นมิดฟิลด์ที่ เป็นสายบู๊ดุดันนะครับอย่างที่เราเห็นกันแล้วตอนที่เล่นให้กับเรอัลมาดริดในยุคที่รุ่งเรือง นะครับเขาเป็นมิดฟิลด์ที่ตัดเกมได้ดีมากในช่วงเวลานั้น นะครับแล้วถามว่าคาเซมิโร่ออกบอลได้ไหมออกบอลได้ครับเขาออกบอลยาวได้หลายๆครั้งที่คาเซมิโร่จ่ายบอล ทะลุลายหรือว่าจ่ายบอลโด่งนะครับให้กับเพื่อนๆทำประตูเขาทำได้แล้วหลายครั้งนะครับในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ นะครับถามว่าตอนที่อยู่เรอัลมาดริดในยุคพีคๆเนี่ยคาเซก็ไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่ามีลูก้าโมดริชมีโทนี่โครสทำให้ถูกไหมฮะ แต่คาเซมิโร่เป็นนักเตะที่ออกบอลได้เสียครับนะครับแล้วก็ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะไม่ใช้เวลาในการคุมจังหวะเกมนานนะครับอยู่กับบอลนานหลายจังหวะคือคาเซมิโร่ได้บอลปุ๊บเขาวางบอลเลยทีนี้การจ่ายบอลเร็วนะครับคือบอลมาถึงปุ๊บพลิกเลยให้เลยเนี่ยโอกาสเสียมันเยอะ นะครับแล้วบางทีการจ่ายบอลวัดการจ่ายบอลได้เสียหรือว่าการจ่ายบอลตั้งแต่ first touch หรือว่าการจ่ายบอลจังหวะแรกเนี่ย มันก็ อาจจะทำให้สถานการณ์ในเกมเจอกับลิเวอร์พูลมันเกิดขึ้นได้ก็คือการจ่ายบอลคาเซมิโร่มันก็จะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีโอกาสที่จะพลาดได้ นะครับฉะนั้นผมก็เข้าใจว่าทำไมคาเซมิโร่ถึงรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับ แท็กติกที่มันเกิดขึ้นใน ฤดูกาลที่แล้วผมเชื่อว่าจริงๆนักเตะทุกคนถ้าสมมติว่าเขาจะไม่ค่อยพอใจไม่ค่อยเห็นด้วยกับแท็กติกของโค้ชก็ ก็ก็เกิดขึ้นได้ครับนะครับอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเราเป็นคนทำงานในออฟฟิศแบบนี้แล้วถ้าสมมติว่าเจ้านายวางนโยบายต่างๆมาวางแผนต่างๆเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยได้แต่สุดท้ายด้วยความเป็นนักเตะก็ต้องลงสนามไปแหละเนาะ นะครับสรุปแล้วเนี่ย ผมก็เข้าใจว่าหลายท่านอาจจะวิจารณ์คาเซมิโร่แต่บางท่านก็อาจจะมองว่าคาเซไม่ได้ผิดขนาดนั้นมันอยู่ที่ระบบ สำหรับผมเช่นเดิมนะครับ ถามว่าคาเซจ่ายพลาดไหมพลาดแต่ว่าระบบ สามหนึ่งหกแล้วก็นักเตะหลายคนขึ้นหน้าไปทำให้ตัวที่รับบอลกับคาเซเนี่ยมันยืนห่างกันแบบนี้โอกาสการจ่ายบอลเสียมันก็มีเยอะขึ้นฉะนั้นผมว่ามันก็ทั้งสองบริบท นะครับก็ว่ากันไปแต่ตัวผมเองก็ยังขอเป็นกำลังใจให้คาเซมิโร่นะครับในมุมหนึ่งเขาเป็นมืออาชีพแล้วเขาก็ตั้งใจเต็มที่มากๆก็ก็ เข้าใจว่า อาจจะโดนวิจารณ์เยอะนะครับ เห็นใจอ่ะจริงๆเห็นใจนักเตะแต่ทุกคนที่พลาดในเกมใหญ่นะเพราะว่าก็จะโดนแบบนี้กันทุกคน เอาล่ะนะครับเรื่องสุดท้ายที่มาคุยกันก็คือเรื่องของเอริกเทนฮาก นะครับซึ่ง ถามว่าอนาคตของเทนฮากจะเป็นยังไงผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายท่านอาจจะอยากจะ แลกเปลี่ยนอยากทราบกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมีบทสัมภาษณ์นะครับของโอมาบาราดานะครับกับแดนแอชเวิร์ธ นะครับที่ ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเจอลิเวอร์พูลนะครับอันนี้ย้ำว่าเป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมเจอลิเวอร์พูลไม่ใช่หลังเกมเจอลิเวอร์พูลนะ ซึ่งกล่าวโดยสรุปแล้วนะครับโอมาบาราดาเขาก็บอกว่า ตัวเขาเนี่ยยังเชื่อมั่นนะครับกับสิ่งที่เอริกเทนฮากพยายามจะทำ นะครับณตอนนี้คือหลังบ้านก็ทำงานเต็มที่แล้วแหละนะครับกำลังสร้างโครงสร้าง ต่อจิ๊กซอว์ทำสิ่งต่างๆที่มันถูกต้องที่สุดอยู่ นะครับซึ่งเอาล่ะนะครับณตอนนี้เนี่ย ผู้สื่อข่าวก็ถามว่า เบอร์ด้ายังคงไว้ใจเอริกเทนฮากเชื่อมั่นไหมนะครับเบอร์ด้าก็บอกว่าแน่นอนนะเราคิดว่าเอริกคือโค้ชที่เหมาะสมและเราก็สนับสนุนเขา เราจะทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อทำให้เขาเนี่ยเก็บผลการแข่งขัน นะครับให้ได้ดีที่สุด นะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย เบอร์ด้าก็บอกว่า ตัวเขาต้องการความสำเร็จในระยะยาว แต่มันก็ต้องมาจากปัจจัยเหล่านี้นะครับโค้ชที่ใช่นักเตะที่ใช่โครงสร้างที่ใช่ นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการแค่แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยเดียวแล้วจะจบเขาต้องการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล แล้วก็แชมป์ลีกอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง ถ้ามันจะเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเดินหมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในตลาดซื้อขายนะครับดูแลด้านกฎการเงินอะไรต่างๆนะครับซื้อตัวในจุดที่มันถูกต้อง นะครับเรื่องนี้แดนแอชเวิร์ธเขาก็เสริมนะครับเขาก็บอกว่าคือจริงๆสิ่งที่ยูไนเต็ดทำในช่วงซัมเมอร์นี้ในช่วงตลาดซื้อขายเนี่ยมันก็มันก็โอเคแล้วอะนะครับเราได้ผู้เล่นที่เราต้องการจะดึงเข้ามาเซิร์กซีอูกาเต้โยโรเดลิกมัสราอุย นะครับขณะเดียวกันนักเตะบางคนก็ต้องถูกปล่อยจากทีมไป นะครับยี่สิบเจ็ดคนกับนักเตะที่ถูกปล่อยออกไปนะครับซึ่งอ่ะมันก็จะรวมถึงสกอตแม็กโทมิเน่เจดอนซานโชอารวานบิซาก้าด้วยนะครับนักเตะหลายคนก็ต้องการหาความท้าทายในสโมสรใหม่ๆนะครับต้องการหาโอกาสในที่ใหม่ๆนะครับฉะนั้นอ่ะในมุมของแดนแอชเวิร์ธก็คือก็ต้องปล่อยออกไป นะครับและแดนแอชเวิร์ธก็บอกว่าด้วยเรื่องของกฎการเงินด้วยครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากปล่อยใครออกไปนะแต่ถ้า squad มันบวม นะครับมัน ต้องพยายามที่จะลดภาระรายจ่ายมันก็จะต้องปล่อยนักเตะหลายคนออกไปเหมือนกัน นะครับสรุปแล้วมุมมองของแอชเวิร์ธกับบาราด้าก็คือการสนับสนุนเทนฮาก มันเป็นสิ่งที่พวกเขาพิจารณาแล้วนะครับอันนี้หมายถึงก่อนเกมลิเวอร์พูลนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่หลังเกมลิเวอร์พูลเราไม่รู้ รู้แต่ว่า มันก็มีมุมมองนะครับจากทางไทโรนมาเชลนี่คือผู้สื่อข่าวจาก Manchester Evening News ซึ่งแน่นอนนะครับมาเชลก็บอกว่าโอเคตอนเริ่มซีซั่นเนี่ย นะครับทุกคนเนี่ย ของหลังบ้านนะครับแอชเวิร์ธบราดาบิลค็อกซ์นะครับ ก็ต่างที่จะพยายาม support เอริกเทนฮากให้ดีที่สุดนะครับ สิ่งที่ INEOS จะทำในตอนนี้คืออะไร เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า INEOS เองเนี่ยเขาก็สนับสนุนนะครับเอริกเทนฮากมาตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขาย นะครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้งครับตามที่เราเคยคุยกันว่าถามว่าสามเกมแรก แพ้ไปสองชนะหนึ่งเนี่ย จะปลดเลยไหมตอนนี้นะครับแน่นอนว่ามันเร็วเกินไป นะครับการ เปิดซีซั่นได้อย่างตะกุกตะกักนะครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่ามันก็มีเหตุผล จากมุมมองของทีมหลังบ้านก็คือว่า การ pre-season เนี่ยมันมันไม่ได้ครบทุกคนอะเพราะว่ามันก็มีนักเตะบางคน นะครับที่ ไปพักผ่อนหลังจากยูโรหลังจากโคปาอเมริกามันก็ทำให้การซ้อมรวมทีมเนี่ยมันเป็นไป อย่างช้าลง นะครับอ่ะแต่ว่าเทนฮากก็ต้องใช้เวลาตรงนี้นะ ในการค่อยๆพยายาม จูนทุกอย่าง นะครับแต่ว่า อย่างน้อยเนี่ย ว่าตามตรงสิ่งที่ผมบอกนะ ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ ผลงานในจุด checkpoint นะครับเราเข้าใจว่าห้าเกมแรก เจ็ดแปด เกมแรกเทนฮากอาจจะเจออะไรตะกุกตะกักค่อนข้างเยอะแต่ผลงานมันก็จะต้องเดินทางมาด้วยพร้อมๆกัน นะครับ ไทโรนมาเชลก็บอกนะครับว่าการขยับผลการแข่งขันการปรับผลการแข่งขันให้ได้ นะครับตามที่ผมได้พาดหัวไว้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะเพราะไม่งั้น INEOS เขาก็จะต้องพิจารณาเหมือนกัน ยูไนเต็ดเนี่ยจะลงสนามเจ็ดเกมนะครับก่อนเบรกทีมชาติหลังจากรอบนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่ยูไนเต็ดจะต้องพยายามไต่อันดับขึ้นไปครับตอนนี้อยู่ที่สิบสี่ใช่ไหมครับมันก็ต้องพยายามขยับขึ้นไปมากขึ้น นะครับเซอร์จิมแรดคลิฟเองก็ต้องการให้เอริกเทนฮากประสบความสำเร็จเพราะอะไรครับคุณอย่าลืมว่า INEOS เป็นคนตัดสินใจให้เทนฮาก ทำงานต่อไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลว่าหาตัวแทนไม่ได้หรืออะไรก็ตามแต่แต่เขาตัดสินใจไปแล้วที่ให้เทนฮากคุมต่อถ้าสมมติว่าสามนัดแล้วปลดเลยเนี่ยการตัดสินใจของ INEOS คนก็จะมองว่าเฮ้ยสุดท้ายคุณตัดสินใจผิดนี่หว่าซึ่ง INEOS เองเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะ เอ่อเป็นแบบนั้นเขาก็ต้องการที่จะทำให้เชื่อมั่นว่าโอเคการที่เขาอยู่กับเทนฮากต่อเบื้องต้นมันโอเคแล้วแหละอย่างไรก็ตามไปที่ผมบอกครับ ว่าผลงานเนี่ยนะครับ มันก็เป็น สิ่งที่ว่าตามตรงนะครับ มันก็ ต้อง ต้องเดินทางไปด้วยกันนะ นะครับ ฉะนั้น ผมก็เข้าใจหลายๆท่านนะที่ มีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับแต่ผมก็ย้ำอีกครั้งว่าสุดท้ายดูที่ตารางคะแนน นะครับก็เข้าใจในมุม ต้องวางโครงสร้างระยะยาวเชื่อในโปรเจกต์ระยะยาวนะผมเข้าใจหลายท่านที่คิดแบบนี้ไม่ผิดเลย นะครับแต่โปรเจกต์ระยะยาวมันก็ต้องมาพร้อมกับ development นะครับพัฒนาการ ว่าเออคุณวางโปรเจกต์ระยะยาวแต่มันต้องมีกราฟที่จะขึ้นไปด้วย ใช่ครับตัวผมเองตอนจบฤดูกาลที่แล้ว ผมเคยโพสต์ในเพจนะผมเคยโพสต์ว่า ผมผมโอเคถ้าเทนฮากจะคุมต่ออีกปีอันนี้หมายถึงตอนจบซีซั่นที่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพนะครับ แต่การคุมต่ออีกปีเนี่ยมันก็คือผลงาน นะครับมันก็อาจจะต้องอยู่ในระดับที่มันพอไปไหว เพราะถ้าสมมุติว่าไปถึงคริสต์มาสไปถึงพฤศจิกา นะครับแล้วเกิดว่าโอ้โห นะครับมันไม่ติด top สิบ อย่างเงี้ยหรือว่าผลงานมันแย่เกินไป อันนี้เอาจริงๆก็คือมันอาจจะถึงจุดที่ ถ้ามันไม่ผ่านการประเมินจาก INEOS จริงๆ หรือว่าถ้ามันห่างไกลจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ก็คือ top โฟร์หรือว่าการได้แชมป์ได้ถ้วยรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยมันก็ต้องดูอีกทีว่าทาง INEOS เขาจะตัดสินใจอย่างไร เพราะสุดท้ายแล้วนะครับทารอนมาเชลจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ก็ทิ้งท้ายว่า คือแม้ว่า INEOS จะให้โอกาสเอริกเทนฮากแต่มันก็ต้องมี limit เหมือนกันนะครับในมุมของเกลเซอร์เนี่ยถ้าไม่ติด top โฟร์ก็ไป INEOS อาจจะแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าสมมติคุณตั้งเป้าที่ top โฟร์เพราะคุณต้องตั้งเป้าสูงกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับ ไปจนถึงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยคุณไม่สามารถจะแพ้ได้เกิน หก นัด จริงจริงๆทั้งซีซั่นเนี่ยถ้าติด top โฟร์คุณไม่ควรแพ้เกิน แปด นัดนะฉะนั้นอาจจะต้องคุมให้มันแพ้ได้ประมาณ ห้า นัด คุณถึงจะติด top โฟร์ จากตรงนี้ไปถึงปลายปีอาจจะพลาดได้แค่ สาม นัดหรือ สี่ นัด จะทำได้ไหมนะครับ ก็ก็ต้องมารอดูกัน ผมเองเนี่ยผมก็ไม่อยากที่จะไปดูเขาเรียกว่าไปมองข้ามไปดูถูกใคร นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเทนฮากอาจจะทำทีมผลงานดีขึ้นมาก็ได้ครับนะครับ เพียงแต่ว่าณตอนนี้คือพอมันผลงานเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เข้าใจกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์ แต่ก็เข้าใจกลุ่มที่ support นะ ว่าไปแบบนี้แหละครับ ก็ต้องดูที่ผลงาน ผลงานอย่างเดียวครับ ก็จะเป็นจุดที่จะ พิสูจน์หลายๆอย่างนะครับประมาณนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนกันนิดหนึ่งครับ ออกรถ Swift วันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจ มอบความมั่นใจให้กับคุณ ฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง เจ็ด ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี และฟรี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้ สอบถามข้อมูลที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ออกรถ Swift วันนี้ ขอบคุณด้วยนะครับกับทาง Jewelryhouse Labgrowndiamond นะครับแหวนเพชร หนึ่งกะรัตน้ำร้อยนะครับกับ ตัวเรือนมาตรฐานทอง สิบแปด เค นะครับในราคาเพียง สามหมื่น บาทนะครับพร้อมใบเซอร์ระดับโลก จี เอ แล้วก็ IGI นะครับจาก Jewelryhouse Labgrowndiamond ครับเพชรแท้ทางเลือกใหม่ พิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทนะครับลดเพิ่ม สามพัน บาทด้วยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Jewelryhouse Labgrowndiamond นะครับแล้วก็ขอบคุณ Suzuki นะครับกับ โปรโมชั่นนะครับใหม่ล่าสุดนะครับ Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับนี่เลย นะครับยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับกับสองรสชาติเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นรส ดั้งเดิมนะครับแล้วก็รสบาร์บีคิวนะครับยังไงฝากเอาไว้กับสองรสชาติฉีกปุ่มซองรับประทานได้เลยเป็นรูปแบบของซองช็อตนะครับดีต่อสุขภาพแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยที่ห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปท่านใดก็ตามที่ ชื่นชอบนะครับหรือว่า อยากที่จะแสดงความเห็นต่างๆอย่างไร หรือว่าอยากจะวิจารณ์เห็นต่างจากผมอย่างไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับก็ผมย้ำอีกทีกฎของเรานะครับเห็นต่างได้ นะครับวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าให้มันหยาบเกินหยาบกันจนเกินไปแล้วก็อย่าแซะที่ตัวบุคคล นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคือคุณมาแบบไม่เป็นมิตรกันเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่กันยากหน่อยเนาะนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องยอมรับความเห็นต่างแต่ว่าแซะแต่กับเห็นต่างมันคนละแบบกันนะก็อยากจะให้ควบคุมคอมเมนต์ใน community เรานะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับเข้าใจว่าช่วงนี้มันก็จะหม่นๆหน่อยแหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้น เนาะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไปนะครับ ฟุตบอลก็เช่นกันมีแพ้มันก็มีชนะนะครับมันก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นอย่างไร ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ INEOS ก็เขาก็จะเป็นคนดูแลจัดการตรงนี้เองเนาะไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ